สบายดีพี่น้องกันเมื่อสมุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจและกับทาเบนสวัสดีทาเบน และเอ้ยอ้วนจะไปเซโปนคือเก่าท่านผู้ชม จะไปนางใบว่าจะไปซื้อเครื่องน้อมใจก็ว่าไปซื้อส่งเลยเซโปนแหละบ่มีทรงนุ่งมีทรงแขนยาวซื้อทรงแขนสั้นไปท่านผู้ชม
ทวิตแต่ตอนนั้นอันนั้นอบิสบายดีเลย
<laughs> นี่ทวิตนี่
ลืมแนะนำทวิตเนาะ
สบายดี ค่ะท่านผู้ชมพร้อมแล้วแล้วไปกันเลยไปเดินทางกันเลยไปไปท่านผู้ชมไปเซโปนคือเก่าไปไปที่ลงไป ไป
ไป
กำลังติดรถแล้วพอดี ขึ้นเอาขึ้นก่อนมา
ผู้หายกับผู้ข้าไปเลยค่ะ ป้า อย่าเลย ให้ช่วยต้องหาช่วยได้ ยันยันมานะบ๊ายบายเรือช่วยนะ
ไปเซโปนคือเก่าท่านผู้ชม วันนี้ก็ไปซื้อเครื่องอีก ไปกับม่วนแหละขี่รถนะ ขี่รถนะขี่รถแบบ สบายๆนี่นะ
เราหนแดด
พอเติมน้ำมันท่านผู้ชม รถก็ต้องเพิ่มพลัง
หัวจนอยู่
อ่ะเติมน้ำมันเรียบร้อย แล้วก็ไปกันต่อ
แดดพี่น้อง
ดูเลย บริการ โคตรแดดเลย เติมน้ำมันแล้วก็ ไปอีกท่านผู้ชม แดดแห้งอะไรแดดนี้นะ จะหน่อยก็แดดจะหน่อยก็โฮมอีกแดดโฮมแดดโฮม ฮอดแล้วท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชม อืม อืมตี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  ไป
จะหนัง เลือกไว้ก่อนนะ
Dạ vâng đây nào mà.
นี่เนาะ ได้ไหม ใช่สิใจมึง ไหนในช่วงเขาซักมันจะ
นางใบก็ได้แต่ส่งบ่ไป ส่งให้เวียด
เลือกส่งเอาไป
โอ้ใหญ่
ไม่อ่ะ
โดย ใหญ่ว่ะส่งตัวนี้พี่น้อง
เบอร์เด้อ
น้อยสุดบ่
น้อยสุดแล้ว
เอาเลยอะไร
แปดสิบห้าได้บ่ เก้าสิบมื้อ
อืม อะ
เรือไว้สิแหละแม่เบิ่ง
นี่นี่ก็
มีเสื้อได้เอาบ่เสื้อนะ
บ่มีเงินแล้วเจ้เอ้ย
เกิบได้บ่เอาบ่เอาได้ก็
ได้แล้วเกิบ ใส่ตีน
เกิบก็เอาบ่ซื้อบองเดียวรุดให้นะ เอาบ่
บ่มีเงิน อยากได้อยู่แต่บ่มีเงินเงินบ่พอ
ขอบใจ
นางใบก็ซื้อแป้งนัวอีก
อันนี้โมโตะบ่จอง
อันนี้มาโต๊ะโซ
ถ้าฉันใจจองกรู
นี่เด้
ต้องเท่าใดนี่บอก
ส่งสามสิบสองพัน
สามสิบสอง
แบบได้ส่งนี่ส่งไอเวียดนี่
สามสิบได้บอก กระเทินสองพัน
มีส่งกันนุ่งสิท่านผู้ชม
ก็ได้สองพัน
นุ่งนุ่งให้มันให้มัน
เอ้ย
มัน
สามสิบสอง นี่ได้รุ่นนี้เท่าไหร่
เออปลายมันสองพันทะเลคือกัน
บอก
อืมเขาซื้อเครื่องเครื่อง เครื่องงามๆอยู่ตลาด เบิ่งเครื่องหลาย
เสือหาน
ยังแมวซื้อตับไตแมงกะพู
เอียงแก โอ้ มาไปเบิ่งนี่ก่อน
เออคนหลายบ่มีเงิน
เกี่ยวไปเกี่ยวมา
หลายเลยของกินท่านผู้ชม
ปอดเนี่ย ซื้อดิบไปเลยปอด
นี่เป็นเครื่องดิบเครื่องหยังกะลายมากไม่
กระดูกงัว นางไหวเข้ามากระดูกงัวเลย
โอโดโอเดคาโดนี่
เอ้ยไป ไป เป็นจานตัวไป
อืม
แม่กัน
อืม
ว่า เอากระดูกงัวโลหนึ่ง เส้นนี้ขายโลเท่าไหร่
เส้นชาม เส้นสาม
สุดท้ายก็ต้องซื้อกัน
เอาไป แต่ว่าอย่าเอาแกงปอดให้แม่
ซื้อสีนี่
สิ้นโอ้มันแพง
เส้นสาวอ้าวรุดเธอสิบพัน
ยาแหละ
เดี๋ยวแม่หายเนี่ย
บ่ทำเลย
ติดไหมติดโลดไก่ตึงมาเลย
ตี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 
ไก่
นางไม้ก็ซื้อตามนางนางอ้วน ซื้อกระดูก สีนดีกว่า
ได้ไหมค่ะใจดีอะลีเนาะไหมค่ะ
มันก็ลด
เดียวเดียว
กับไผค่ะบ่สอบเครื่องดิบก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อป้าปาหนู เออใบ วิได้ซื้อหมักแตงให้เพิ่น
อยู่ใช่เงิน
นี่แตงนะ
ชอบกินอะไร
<laughs> หลายเติบไปของเครื่อง ยังมีแต่น้ำลายไหล
กับทางเพื่อนมัน
อ้าวท่านผู้ชม อืม อืมเดี๋ยวจะเป็นเครื่อง นี่ขนมเมียงก็มีหมด คันเด้
จะกินเงินบ่พอ
มีรายการไลฟ์สดอีกอ่ะบ่
เราเฮ็ดช่อง YouTube
เออ จะลงเพจ
อ้าวเลยใส่ไง
ลงเพจอีกบ่
ขออนุญาตเด้อ
เหมือนกันนั่นแหละ
เอาบ่
ว่าเท่าไหร่
เอาแกงปอด
อันนี้อ้อมนี่ได้เนี่ยนะอ้อมถุงสิบนี่ เพชรก็ซื้อใส่อะไรสิบห้า
สิบห้าได้บ่
ก็ได้แต่ต่อแต่ต่อใส่ละ นี่บ่เอานี่
ยา
ลาบได้บ่เอา
แม่กินแต่แกงปอด
เดี๋ยวกดเงินไหลเรื่องเป็นคะแนน
เคเลเวียด
แปะ ซื้อมาแต่งใจเลย
มักแตงแตงโม
ไปไป ถ้าพเนยอยู่ในตอนถึงเป็นมาแล้วแบบ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
แต่เป็นไง โอ้จากมันยังเนาะ
มักเผ็ดปิ้งหนัวสูงกินหมด
เดี๋ยวเราไปเลือกเครื่องจำนำกัน
เออมักแตงเลย
อย่าอะไรเจ๊ใบบ่มีเงินซื้อ
เนี่ยตาม แตงยัง ตาย ท่านผู้ชม ซื้อเมียงซื้อของเวียด ซื้อทรงทรงมือสองนั่นแหละทรงเวียด
เบิ่งเครื่องนี่
โอ้ย
อืม
บ่
เครื่องจำนำ
เครื่องจำนำ ทรงเอวินโด
เอา
เบิ่งทรงเอวินโดบ่อยากเอาหรอกเบิ่งซื่อๆ
ส่งเออยู่ใส่ ส่งเอยินโด แม่อยู่วัดไหน
เช็ด อุ๊ย
อยู่วัดเรืออันก็ ชื่อเนี่ยเปื่อนจน
อุ๊ย
อ่อนฮะ นี่นะ เท้าหาอย่างแบบมันพอ ก็ได้ไม่ต้อง ดูสิ ไม่ได้เอา เอาเบิ่งเบิ่งสปอต เลือกเครื่อง โตมาแหละกันแกเลือกเขาที่ไหน ไหนอยู่วัดเนี่ย มูดนะฮะ
เดินทางเมื่อ ใส่เลขหนึ่งเลขสองไปแกรกเลขสาม ไปเลขสี่ เมื่อเลขห้า หิวข้าวเลขหก
คนเนี้ยไม่ใช่
เนี่ยโกสิบพัน
เจ้าไม่กอดอยู่เจ้า เอาปั้นมาไว้ มาเจ้า
จอดในเบียร์จอดขี้เบียร์แอนไอ
เจ้าเจ้าเรื่องใจด้วยนะคะใช่ เขาไปถ่ายไปเล่าเหตุการณ์ไปเลยแบบ
อืม
ตอนเขาไปถ่าย
นี่ท่านผู้ชมเมื่อไร ตะกี้นี่นะ หิวข้าวแล้วนะ อยากกินตำบักหุ่งเด้อ ตัวแกงหน่อไม้อยู่เฮือนก็มี แม่ผัดเรียบร้อยเลย
มามามาไปเยี่ยม
นะโอเคท่านผู้ชมน้ำใจก็ได้หัวเฮือนเรียบร้อย คือฝนมันคือสิตกนะท่านผู้ชมเบิ่งมืดๆนี่ ว่ามันสิตกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ให้นางใบขาวก็ตับไปหง มันสิตกแล้วฝนสิตกฝนสิตกท่านผู้ชม น้ำใจตะกี้เมื่อตะกี้ก็ เบกดับดับก็สากก่อนท่านผู้ชมสากที่น้องใจสากอาบน้ำเลยน้ำใจ เด็กดับน้ำใจอาบน้ำ แล้วเปลี่ยนเสื้อฟ้า นะท่านผู้ชมเอ้ย ป้าท่านผู้ชมไปไปละม่วนม่วนนะท่านผู้ชมเนาะ ไปเซโปน โคตรม่วนเลยแต่ฝนคือจะตกนี่ท่านผู้ชมเนาะ น้ำใจนะเบกเบกหมดนะพอแห้งเบกหมดนะผู้ชม เบกหมดน้ำใจก็ สุดท้ายก็ได้เบกหมดน้ำใจนั่นก่อน พักเครื่องแป๊บแล้วก็ถ่ายไม่ น้ำใจก็ต้องขอโทษพี่น้องเด้อ ที่ เบกน้ำใจดับ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวน้ำใจขอตัวไปกินส้มตำก่อน ถ้าไว้ติดตามน้ำใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้ำใจว่า ให้น้ำใจทิปหยัง คอมเมนต์ทางช่องปุริน Channel สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า จากคลิปหยังน้ำใจคลิปหน้า